ผ่านไปแล้วประมาณ 5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงแล้วนะคะทุกคนเอิร์ธยังไม่ออกมาเลยอ่ะไม่รู้ว่ามีอาการยังไงบ้างเพราะว่าอันนี้เป็นครั้งแรกของเอิร์ธเลยของการทำศัลยกรรมนะคะทุกคน
เจ็บโลกหมดเลยเนี่ยลุกไม่ไหวเจ็บโลก
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเขาพยุงขึ้นรถเขาที่รัก สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่องสมใจอยาก Channel V2 วันนี้นะคะเราอยู่กันที่โรงพยาบาลมาสเตอร์พีชค่ะ
มาสเตอร์พีชที่อยู่ที่ไหน
อยู่ในกรุงเทพ
เฮ้ยเขามาถึงในเมืองเลยเหรอด้วยความว่าทุกคนเพลมันหาเรื่องมันจะมาแก้จมูกใหม่อีกแล้วมันเพิ่งทำไปเมื่อไม่กี่เดือนเองสรรหาจริงๆไม่หมดจริงๆความที่อยากจะสวยเนี่ย
ใช่แพทแก้จมูก แต่ว่ายังไม่ได้แก้วันนี้ อ้าวบ่นคือใช่แพทแก้จมูกแต่แพทยังไม่ได้แก้วันนี้
แล้วมาบดินทร์น่ะมาโรงพยาบาลแพงไหมนะมีแต่ดารามาโรงพยาบาลเนี่ยมาดู
ก็คือแพลทำจมูกอ่ะไม่ใช่วันนี้นะจะเป็นอีกอาทิตย์หนึ่งแต่ว่าวันนี้จะเป็นคิวของเอิร์ธค่ะ
มานัดเราว่างั้นฮะ
วันนี้เป็นคิวของเอิร์ธเพราะว่าแพลส่งชื่อส่งประวัติส่งข้อมูลส่งเอกสารแล้วก็จ่ายตังค์ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว
หมอเอิร์ธ
ใช่แพลปรึกษาหมอจำได้ไหมที่แพล
เอาดีๆ เพียงว่าจำได้ไหมเอิร์ธบอกว่าเอิร์ธไม่อยากทำไม่อยากทำ
เอิร์ธจำได้ไหมที่แพลถามเอิร์ธว่าเอิร์ธถ้าเกิดว่าทำจมูกเอิร์ธอยากได้ทรงไหนแพลก็เอาอันนั้นแหละที่เอิร์ธอะ
ทรงทะเล
เลือกให้ <laughs> อันนั้นกวนตีนมันไม่ใช่อีกอันนึงที่เอิร์ธเลือกให้แพลแพลก็ส่งให้หมอดูให้ทางเซลล์ดูแล้วก็คุยกันเรียบร้อยก็เลยนัดตัดสินใจว่า
มันไม่ได้คุยกับกู
ใช่ก็แพลแค่มีหน้าที่จ่ายตังค์ให้แล้วก็เอาเอิร์ธมาทำแค่นั้นโอเคเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวไปรอดูจมูกใหม่ของเอิร์ธดีกว่านะคะทุกคนว่าออกมาจะหล่อเหลาเหากินหัวขนาดไหนนะ
อ้าว ถามว่าอยากไหม
อยาก
ไม่อยากดีไม่เอา
มีผัวใหม่อยากมีผัวหน้าตาดีบ้างแล้วถ้าไม่ชอบเดี๋ยวค่อยไปถอดออกโอเคไหม <laughs> ไม่อยากทำก็ต้องทำนะครับจ่ายตังค์แล้วอ่ะคิดซะว่ามานอนเล่นๆแล้วกัน
นอนเล่นนอนนอนหลับปุ๋ยเลยแหละยาสลบด้วยหน่อยเคสใหญ่ด้วย
เอ้าก็บอกว่าที่นี่เขาดีไง
เมื่อกี้ไปคุยกับหมอมาหมอว่า5 ถึง 6 ชั่วโมงบ้าไปแล้ว
เอ้าก็มาตรฐานโรงพยาบาล 5-6 ชั่วโมงอะถูกแล้ว
แต่เขาบอกว่าปลอดภัยไม่ต้องกลัวสบายใจได้เข้าใจอยู่แต่ว่าเขาไม่เคยทำเขาก็กลัวไง
ขอโทษนะ คือตัวเอิร์ธอะแค่ไปนอนอยู่ในห้องผ่าตัด 5-6 ชั่วโมงแต่แพลต้องนั่งรอมัน 5-6 ชั่วโมงตูดบานก่อน ว้าว
ห้องผ่าตัดเหรอเล่นเรื่องเล่นอะไรไหมเนี่ย
เอ้าไม่ใช่เรื่องเล็กไงเฮ้ยแต่ว่าเรื่องมันเล็กอยู่นะเรื่องแค่จมูกเองตัว
ไม่เคยคิดว่าต้องทำอะไรแบบเนี้ย
น่าเอ็นดูเฮ้ยเข้าไปห้องนี้เลยเหรอ
อืม
เฮ้ยเอาดีๆห้องผ่าตัดว่ะ เฮ้ยตัวแอร์อุ่นจะตายมันหนาวอะไรเฮ้ยสู้สิมันไม่น่ากลัวหรอกหมอพร้อมแล้วนะคนไข้พร้อมยัง
อืม ไม่พร้อมหนังแล้ว
ก็เขาปรึกษาหมอเรียบร้อยแล้วไงตัวก็แค่เข้าไปให้หมอเห็นหน้าว่าอ๋อคนนี้คือคุณบรรยากรจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ทุกคนดูเราไม่ได้แกล้งนะ บ๊ายบาย ทุกคนเอิร์ธออกมาแล้วพอดีเมื่อกี้แพลวแอบกลับบ้านมา
โอ้ถ้าว่าเราก็ไม่มาดูแลเลยอ่ะ
ขอโทษ
ถ้าชิมโลกคนเลยเนี่ยลุกไม่ไหวชิมโลก
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเขาพยุงขึ้นรถเขาที่รัก ก็คือตอนแรกที่คุยกันนะคะเอิร์ธใช้เทคนิคกระดูกซี่โครงค่ะทุกคนก็เลยทำให้เอิร์ธลุกไม่ไหวแล้วก็จุกหน้าอกตอนนี้นะคะแต่ว่าด้วยความว่าคนที่ไม่เคยทำอะเนาะทุกคนดูดิ นี่ โอ้ยโอ้ยสงสารน่ะ โอ้โห ไม่เป็นไรค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงบ้านกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะบอกทุลักทุเลมากอะทุกคนเอิร์ธก็เพิ่งกินข้าวอันเนี้ยถามว่าได้ยินนะแต่ว่าเหมือนไม่มีแรงอะเพราะว่าเขาใช้กระดูกซี่โครงเอิร์ธด้วยน่าสงสารอะของเอิร์ธนะคะเดี๋ยวแพลบอกอีกทีนึงว่าของเอิร์ธเนี่ยทำเทคนิค open นะคะก็คือกรีดตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ใช้กระดูกซี่โครงค่ะรองตรงปลายนะคะก็คือทรงเนี้ยโด่งพุ่งจึ้งแน่นอนเพราะว่าทำทีเดียวแล้วคืออยู่ไปจนแก่ตายได้เลยค่ะทรงนี้ใครที่สนใจก็บอกเลยว่าอันนี้นะคะเอิร์ธทำที่โรงพยาบาลมาสเตอร์พีชนะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะเทคนิค open นะคะโปรโมชั่นอยู่ที่ 79,000นะคะสำหรับเทคนิค open แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้รองซี่โครงเพิ่มนะคะก็แบบเอิร์ธอย่างเงี้ยก็เพิ่มอีก 30,000 นั่นเองค่ะคือที่เนี่ยบอกเลยว่าเป็นที่1เป็น the best ของโรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่งมากคือเป็นโรงพยาบาลในฝันของใครหลายๆคนเลยแล้วก็ตอนเนี้ยเขามีโปรโมชั่นคือโอเคมากเลยค่ะทุกคนแล้วกับขึ้นชื่ออันดับหนึ่งอย่างนี้นะใครที่สนใจก็ลองไปติดต่อดูได้เลยนะคะเอิร์ธตอนนี้ก็เป็นสภาพหลังจากเพิ่งทำเสร็จเอิร์ธใช้เวลาทำไป8ชั่วโมงนะคะทุกคนอยู่ในห้องนั้นนะแล้วคือเอิร์ธเป็นคนทำครั้งแรกแล้วเอิร์ธอะดมยาสลบไงแพลก็กลัวเอิร์ธจะแพ้หรือว่าเอิร์ธจะมีผลข้างเคียงอะไรไหมแต่คืออย่างว่าแหละค่ะคืออยู่กับหมอแล้วยังไงหมอเขาก็ต้องดูแลให้ดีที่สุดใช่ไหมคะเนี่ยปกติเหมือนเดิมถ้าใครที่ได้ดูไลฟ์สดก่อนหน้านี้นะจะเห็นว่ามันบ่นชิบหายเหมือนหมอให้ยาผิดตัว <laughs> เพราะว่าเหมือนแล้วหรือว่ามันเป็นผลข้างเคียงของยาสลบก็ไม่รู้บ่นแบบโอ้โห พอคุณเอ้ยโอเคตอนนี้เอิร์ธก็ให้เขาได้พักผ่อนนะคะเดี๋ยวทุกคนก็ไปรอดูได้เลยนะคะว่าหลังจากนี้หน้าเอิร์ธจะเปลี่ยนไปแบบไหนนะคะทุกคนอุ้ยดีใจจังเลยอะได้แฟนใหม่แต่คนเดิมโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะคะสมใจอยากขอบคุณค่ะ